สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่กำลังติดตามรับชม คลิปทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ สบายๆนะครับวันพักผ่อนวันหยุด วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับ อยากจะลิ้มรสเมนูจากกบดูนะครับก็เลยนะครับนำกบมาย่างนะครับหรือว่าปิ้งกบนั่นเองนะครับ อีสานบ้านเราก็เรียกปิ้งกบ นะครับทำแบบสบายๆนะครับแล้วก็ สักครู่ก็จะได้ชิมแล้วนะครับลอง นำมาปรุงอาหารดูนะครับหลังจากที่เลี้ยงมาก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำเมนูจากกบนะครับนั่นก็คือปิ้งกบนั่นเองนะครับที่จริงแล้วก็ สามารถนำไปปรุงประกอบอาหารได้หลาย เมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นกบทอดกระเทียมนะครับอ่อมกบ หรือว่าจะผัดเผ็ดกบอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับหรือว่าจะทำเจียวกบอืมนะครับอีสานบ้านเฮาก็ได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ